ดีมากครับดีมากครับเฮ้ยดูดี นี่ค่ะทุกคนคือชุด EVO ทั้งหมดในฟรีฟายนะคะ เข้ามาเลยนะครับ ID 7916795 นะครับกำลังจะทำกิจกรรมประกวดชุด EVO นะจ๊ะเข้ามาเลยจ้าเข้ามาเลยจ้า กิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมของคนรวยนะคะสำหรับสายฟรีเนี่ยให้รอกิจกรรมหน้า กิจกรรมนี้ถ้าไม่ใช่สายเติมเนี่ยน่าจะไม่มีชุดเข้าประกวดนะคะ ไปกันเลย คือพี่เนี่ยคืออยากรู้ว่าใน Free Fire เนี่ยเขามีชุด EVO เยอะแค่ไหนนะคะ ก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะขอดูหน่อยว่าชุดสวยๆเนี่ยมีชุดอะไรบ้างนะคะเพราะว่าชุด EVO เนี่ยบอกเลยว่าแต่ละชุดเนี่ยไม่ธรรมดาเป็น Limited Edition ทั้งนั้นนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ใส่ชุด EVO เนี่ยพี่ก็จะขอกำจัดทิ้ง เพราะฉะนั้นคนดูจะต้องช่วยพี่ดูด้วยว่าคนไหนที่ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงหน้าบ้านรั่วและเข้าแถวให้เรียบร้อย ใครที่ใส่ชุดซ้ำให้ไปยืนแถวเดียวกับเพื่อนนะครับ ลงเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าบ้านรั่วนะคะ คนดูสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับ คนดูจ๋าจุ๊บจุ๊บไปเลยอย่าเกรียนกันนะ ช่วยให้ความร่วมมือด้วยนะครับไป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 ใครเก็บปืนได้เดี๋ยววางไว้ตรงข้างหน้าเลยนะคะเพราะว่าพี่ต้องใช้ชุดนี้มันใช่ชุดไอ้นี่เหรอวะ ไอชุดผีเสื้อนี่มันใช่ชุดอีโวเหรอโอ้แต่ละชุดพี่จำไม่ได้เลยว่ะคนดูดูช่วยพี่ดูหน่อยเด้ ทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งส่งดาวนะเอาขอทำกิจกรรมก่อนเพราะว่าอ่านไม่ทันนะฮะโอ้ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะคนดูโอเคโอเคโอเคดีมาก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 ครับดีมากครับเฮ้ยดูดี นี่ค่ะทุกคนคือชุด EVO ทั้งหมดในฟรีฟายนะคะชุดไหนไม่ใช่บ้างเนี่ยฮะโอเคใครที่เข้าแถวเสร็จแล้วช่วยยืนอยู่กับที่ช่วยยืนให้สวยงามนะคะช่วยยืนให้สวยงามเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะขอถ่ายรูปนิดนึง โอเครูปนี้แหละเอาเป็นรูปหน้าปกนะคะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะขอเดินตรวจหน่อยเดี๋ยวคนดูช่วยดูหน่อยนะเฮ้ยชุดนี้ใช่ปะพี่จำไม่ได้ว่ะคนดูตายแล้ว ฮะ ผีเสื้อไม่ใช่เนาะผีเสื้อนี่อยู่ในตู้ไดมอนด์นะคะขอค่าทิ้งก่อนนี่มาเนียนเฉยเลยอะไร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  อย่าเนียนเนียนเฉยนี่ชุดอะไร อันนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ยไอชุดเนี่ยอุ้ยชุดนี้อยากได้ว่ะไม่มีว่ะ เฮ้ยแล้วชุดเนี้ยใช่ไหมอ่ะอูจำไม่ได้ว่ะ ไอชุดก็อดซิลล่าใช่อยู่นะ เพราะว่ามันเคยอยู่ในตู้อยู่ ไอชุดอะไรที่ไม่ใช่ เดี๋ยวขอดูก่อนเอ้ยอะไรเนี่ยเหมยฟางเอ้ย นี่มันชุดแจกฟรีไม่ใช่หรอ มันเนียนอย่างนี้ได้ไง นี่อีก เอ๊ะอะโอเอ๊ะอันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้มันชุดแจกฟรีเหมือนกันนะคะขออนุญาตค่ะที่โอ้โหนี่โอ้โหมายืน คือเขายืนอย่างมั่นใจเลยค่ะว่าเขาคือชุดอีโว แม่สาวน้อย โอ้ยแล้วยืนทำหน้าแบ๊วด้วยนะคะเนี่ยโอ้โหทำเป็นใสๆเอ้ยโอ้โหเกินอุ้ยอันนี้เนี่ย โอ้แต่ละชุดที่จำไม่ได้ว่ะตายแล้ว ชุดนี้ใช่ไหมคนดู ชุดนี้ใช่ไหมคะ ไม่คุ้นเลย มันไม่ใช่ปะวะ เดี๋ยวแป๊บนึง สวัสดีครับสิชัย ไอชุดนี้ก็น่าจะใช่นะ ไม่ใช่เหรอคะ เอ็งต้องตายเอ็งหลอกข้าเหรอทำให้ข้าสับสนนะ ทำให้ฉันลังเล แล้วชุดเนี้ย ชุดนี้ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย แล้วชุดนี้มันมีด้วยเหรอวะเนี่ยชุดเนี้ยมีด้วยวะ
No.
ฮะ โอ้ตายแล้วอันน่ะอันน่ะอันน่ะทำเป็นยืนเนียนชุดเขียว เอ็งอยู่ในตู้โกโลยองไม่ใช่เหรอ เกือบไม่เห็นแล้ว อันแน่ อันแน่ อันนี้ชุดอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อยากได้ว่ะ แล้วอะไรอีกอะ ไอคนนี้ป้าไอคนนี้แปลกๆนะทำตัวลับๆล่อๆทำตัวมีพิรุธนะเนี่ยอันเนี้ยใช่ไหมเนี่ย เนี่ย ทำตัวเนี่ยเห็นยืนเฉยๆดิเองอ่ะ อุ้ยเกือบโดนเพื่อน อุ้ยมาทุกคนมา เข้ามาในวงค่ะเข้ามาในวงค่ะ มาเข้าแถวใหม่เลยมาเข้าแถวหน้าโรงเรียนเลยค่ะเดี๋ยวประกวดต่อนะคะ อันแน่ อันแน่ มีชุดไหนอีกที่ไม่ใช่คะ ชุดแม่มดใช่ไหม ชุดแม่มด มันเอามาจากไหนวะพี่อยากได้วะมันสวยดีอะ มันเป็นชุดเดียวกับหนูน้อยหมวกแดงอะแหละแต่ว่ามันเป็นสีขาวนะ ยืนเข้าแถวเลยค่ะยืนเข้าแถวด้านบนค่ะเร็วๆขึ้นมาด้านบนดิ ยืนเข้าแถวเลยค่ะเร็วๆค่ะ อย่าเล่นระเบิดนะยืนตรงนั้นก็ได้อะแล้วแต่ยืนตรงไหนก็ได้เร็วๆค่ะโอเค สักที่หนึ่งเถอะสักที่หนึ่งเถอะค่ะเร็วๆเข้าเร็วๆเข้า โอเคเดี๋ยวขอประกวดทีละแถวนะคะ แม่มดใช่คนดูบอกใช่เหรอวะ เอ้าไปฆ่าเขาทำไมอะ เอาอะไรอะ คือไปตัดกำลังเพื่อนเฉยเลย ไม่ทันเห็นนะว่าเมื่อกี้ใครฆ่าเพื่อนนะ แต่พี่ว่าชุด คือที่เหลือนี่คือใช่หมดเลยใช่ไหม อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะเริ่มประกวดแล้วนะคะพี่ขอคัดคนที่พี่ไม่ชอบก่อนละกันนะคะชุดที่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ชอบพี่ขอคัดทิ้งเลยละคะ ชุดนี้ค่ะพี่ไม่ชอบนะพี่ขอโทษด้วยจริงๆนี่พี่ก็ไม่ชอบค่ะนี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันขอโทษด้วยนะคะนี่ก็เหมือนกันไม่ชอบค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยจริงๆค่ะนี่ก็เหมือนกันนะเห็นเบื่อแล้วนะก็จิเนี่ย เห็นบ่อยแล้วนะอุ๊ยอะอึอิไม่ชอบค่ะขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะจ๊ะ นี่ชุดหัวหอมพี่ ชุดนี้เป็นชุดที่พี่รู้สึกว่าแบบไม่สวยเลย อันแน่อันแน่ไม่สวยไม่สวยยืนหลบยืนหลบ คือจะบอกว่าพี่สุ่มฆ่านะคะพี่ขอโทษด้วยนะคะสำหรับคนที่ตาย ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ชุดที่เหลือเนี่ยเป็นชุดที่พี่รู้สึกว่าชอบแต่คนนี้พี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันแต่งหน้าจัดเกินนะคะ อันแน่อันแน่ออกมาด้านหน้าค่ะเสื้อเหลืองเธอออกมายืนด้านหน้าขอคัดหนึ่งคนค่ะเสื้อเหลืองคะแม่สาวน้อยออกมายืนด้านหน้าค่ะเธอออกเธอออกอ้าวชิบหายแล้วเธอออกเธอออกอีกคนหนึ่งที่จะได้อยู่ต่อนั่นก็คือ นั่นก็คือนั่นก็คืออีกคนหนึ่งค่ะไปค่ะไปเข้าแถวค่ะไปเข้าแถวค่ะไปกลับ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 ไป แถวนี้ออกมาค่ะแถวนี้ออกมาค่ะ ออกมา นางสาวน้อยออกมาไม่ออกยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่งอ้าวอ๋อเขามาเป็นคู่นะคะ เขามาเป็นคู่แต่พี่ชอบผู้หญิงมากกว่าขอโทษด้วยนะคะไปนางหนูเธอเข้ารอบไปค่ะไปค่ะไปเข้าไปสิ เข้าไปอุ๊ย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 ชุดนี้ก็เท่ว่ะ ขอเลือกตรงนี้เลยละกันนะคะ ชุด high school สีม่วงอุ้ยสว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 ยอุ๊ยโดนใครก็ไม่รู้ขอโทษด้วย ขอคัดออกนะคะขออุ้ยกฤษณียา กฤษณียาเธอซวยอีกแล้วนะคะเธอซวยจริงๆ ขอโทษด้วยนะคะขอคัดออกค่ะ ไอชุดผู้ชายนี้ใช่ชุดอีโวด้วยเหรอ มันใช่ไหมคุณดูถ้าใช่กด1ถ้าไม่ใช่กด0ไอชุดเอ้ยเอ้ยระเบิดอะไรวะเนี่ยโอ้โหทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยอ่ะ ใครปาระเบิดอ่ะกำลังคัดอยู่ ไปยืนเลยฮะไปยืนเลยฮะ ใครปาระเบิดวะใคร มันเป็นใคร โอเคใช่ใช่ไหมใช่ใช่โอเคโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอคัดออกคัดออก ขอโทษนะคะเอาไป ใครปาระเบิดวะเข้ามาในวงทุกคนเข้ามาในวงเลยโอ้ยวงจะบีบแล้วแต่ต้องรีบกำนะคะคนดู มาเร็วมาเร็ววงไม่ อุ้ยดูดิ คือจะวางระเบิดทำไมอ่ะ อ๋อไอคนนี้เหรอที่เกียร์น่ะ โอ้ยทำตั้งนานน่ะ เซ็งว่ะ คือจะวางระเบิดเล่นทำไมไม่เข้าใจพี่จะเห็นไหมล่ะว่าระเบิดมันอยู่ที่พื้นน่ะ เสียเวลาไหมเนี่ย แยกย้ายมาทุกคน จะวางระเบิดทำไมอ่ะ